สวัสดีครับ ในคลิปก่อน ผมเคยได้นำเสนอข้อมูลของเหรียญสตางค์รู ในปีที่พบเจอได้ทั่วๆไป ที่เป็นเหรียญตลกกันไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะได้นำเหรียญสตางค์รูที่เป็นเหรียญตลกอีกแบบหนึ่ง ที่ได้พบเจอมา มาให้ได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ของเหรียญชนิดราคา สิบ สตางค์นะครับ แต่จะมีลักษณะที่ไม่ได้ถูกเจาะรู ซึ่งก็จะคล้ายกับเหรียญหนึ่งสตางค์เนื้อดีบุก ปี สองสี่แปดห้า ซึ่งจากสีของผิวเหรียญ เหรียญนี้มีลักษณะของเนื้อเหรียญเป็นเหรียญเนื้อดีบุก ก็จะมีลักษณะที่เป็นสีดำคล้ำ มีสีขาว คล้ายคราบของเหรียญเนื้อดีบุกผิวประหลอด หรืออาจจะเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญลักษณะของเหรียญผิวน้ำประมาณนี้นะครับ ลักษณะของลวดลาย ทั้งตัวหนังสือ สยามรัฐ สิบสตางค์และเครื่องหมายอุณาโลม ก็ยังพอมีความคมชัดอยู่พอสมควรนะครับ ยังเห็นลวดลาย เส้นลายขวางที่ตัวยอยักษ์ สระอา มอม้า รอเรือ ถอฐาน ของคำว่าสยามรัฐ ตรงสอเสือ ตอเต่า งองู ของคำว่าสตางค์ ตรงเลขหนึ่ง และเลขศูนย์ ตรงเครื่องหมายอุณาโลม แต่พิมพ์นี้ จะมีลักษณะ คล้ายกับพิมพ์ขยื่น เลื่อนขึ้น เล็กน้อย ทำให้ มีพื้นที่ ที่ไม่สมมาตรกัน ระหว่างด้านบน และด้านล่างของเหรียญ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมี คราบดำเกาะอยู่ที่เหรียญ โดยรอบ มีความหนาของเหรียญ ที่ไม่สม่ำเสมอกัน ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะพิมพ์เป็นปีพศ สองสี่แปดศูนย์ เห็นแบบลางๆนะครับ ซึ่ง ก็เป็นปีที่ ใช้อยู่ในสมัยของรัชกาลที่แปดนะครับ การที่ไม่ได้เจาะรูของเหรียญ ก็จะคล้ายกับ เหรียญหนึ่งสตางค์ ปีสองสี่แปดห้า ที่ไม่ได้มีการเจาะรูของเหรียญเหมือนกัน และ ผลิตออกมาใช้งาน ในสมัยรัชกาลที่แปดเหมือนกันด้วยนะครับ สีผิวของเหรียญ ก็จะมีสี ดำคล้ำ สลับกับ สีขาว คล้ายสีของ ดีบุก ลองนำเหรียญ สิบสตางค์ ปี สองสี่แปดศูนย์ เนื้อนิกเกิล และเหรียญ หนึ่งสตางค์ ปี สองสี่แปดห้า เนื้อดีบุก มาลองเทียบดูนะครับ ที่ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเห็นว่า มีพิมพ์และลวดลาย ที่คล้ายกับ เหรียญสิบสตางค์ แต่ลักษณะของเหรียญ ที่ไม่ถูกเจาะรู และสีผิวของเหรียญนั้น จะคล้ายกับ เหรียญหนึ่งสตางค์ ปี สองสี่แปดห้า เดี๋ยวลองนำเหรียญไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ เหรียญสิบสตางค์เนื้อนิกเกิลนะครับ หนัก สามจุดห้ากรัมนะครับ เหรียญหนึ่งสตางค์ เนื้อดีบุก หนัก หนึ่งจุดหก กรัมนะครับ เหรียญสิบสตางค์แบบไม่เจาะรูนะครับ หนัก หนึ่งจุดแปด กรัมนะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกระสาบ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ